วิธีผัดมะเขือยาวให้เขียวสดไม่ดำไม่เละ ดูดูพี่น้องดู ไอ้ยา เขียวน่ากินอย่างแรงนี่ และพี่บ่าวก็ได้ค้นพบวิธีที่จะทำให้มะเขือยาวเมื่อเราผัดเสร็จแล้วยังคงเขียวสด และความเขียวนั้นอยู่ได้เป็นชั่วโมงหลังจากที่ผัดเสร็จแล้ว มาดูกันเลย อันดับแรกพี่บ่าวก็จะเอาน้ำใส่ในชามก่อน เพื่อจะเอามะเขือยาวมาแช่ ใส่เกลือไปสักครึ่งช้อน แล้วก็คนๆ เพื่อให้เกลือละลาย วันนี้พี่บ่าวใช้มะเขือยาวสองลูก วิธีในวันนี้สามารถหั่นแบบไหนก็ได้นะ หั่นมะเขือให้ยาวเท่าๆ กัน พี่บ่าวก็จะผ่าแบบนี้ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ ก็แช่ไว้แบบนี้ ระหว่างนี้มาทำซอสผัด พี่บ่าวก็ใช้น้ำซุปนะ จากร้านก๋วยเตี๋ยว 8 ช้อน แล้วก็ใส่น้ำมันหอย 1 ช้อนพอดีพอดี แล้วก็เต้าเจี้ยว 1 ช้อนพอดีพอดีเหมือนกัน ซีอิ๊วดำสักประมาณครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา แล้วก็คนส่วนผสมนี้ให้เข้ากัน อย่างอื่นที่ใช้นะ พี่บ่าวใช้หมูสับ 1 ขีด กระเทียมจีน 8 กลีบ พริกจินดา 2 เม็ด พี่บ่าวหั่นแบบนี้เพื่อไม่ให้เผ็ดมาก แล้วก็ใบโหระพา อันนี้เป็นพริกเหลือง ใส่เพื่อให้สีสันน่ากิน ต่อมาขั้นตอนที่ 2 ที่จะทำให้มะเขือยาวเขียวสดนะ พี่บ่าวก็จะเอามาต้ม แล้วก็ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชา ขั้นตอนต่อไปพี่บ่าวจะเอามะเขือยาวเนี่ยลงไปต้ม หลังจากนั้นก็ใช้รังนึ่งแบบนี้ กดให้จมน้ำที่ร้อนๆ นะ มะเขือยาวก็จะโดนน้ำร้อนพร้อมๆ กัน ดังนั้นจะไม่มีส่วนใดที่ออกสีคล้ำเลย ตอนนี้น้ำใกล้เดือดนะ ก็จะเอามะเขือยาวใส่มาแบบนี้ พี่บ่าวก็จะใส่น้ำรอไว้ เพื่อที่จะเอามะเขือยาวมาน็อกน้ำเย็น โอ้ น้ำแข็งมา น้ำเดือดแบบนี้ เอามะเขือยาวใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาฝาแบบนี้ กดไว้ ให้จม พี่น้องก็สามารถที่จะประยุกต์อุปกรณ์ที่มีได้นะ ข้อดีของวิธีการนี้ก็คือว่าพอผัดเสร็จแล้วเนี่ย เวลาผ่านไป 1 ชั่วโมง มะเขือยาวเนี่ยยังเขียวอยู่ หลักการของมันก็คือทำยังไงก็ได้ให้มะเขือยาวเนี่ยโดนน้ำร้อนพร้อมกันทั้งชิ้น พี่บ่าวก็จะต้มแบบนี้ไปประมาณ 2 นาที พอครบ 2 นาที ก็เอาที่กดขึ้นได้ สีของมะเขือก็จะเขียวสดแบบนี้เลย ทีนี้ก็รอนะให้สุกนุ่ม ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 1 นาทีนะ รวมแล้ว 3 นาที นี่เป็นวิธีการที่พี่บ่าวทดลองมา จากเมื่อก่อนใช้วิธีการทอดด้วยน้ำมัน พอน้ำมันพืชราคาสูง ก็หาวิธีการว่าทำยังไงให้ผัดมะเขือยาวของเราเนี่ยยังคงเขียวสดโดยที่ไม่ต้องทอด วันนี้อาจจะต้องให้รายละเอียดเยอะหน่อยนะพี่น้อง ละมะเขือยาวก็เริ่มนุ่ม ทีนี้ก็จะเอาขึ้นมา แบบนี้ ดูสี แล้วก็ไปน็อกน้ำเย็น ทุบเข้าไป ต่อมาขั้นตอนในการผัดนะ พี่บ่าวก็จะใส่น้ำมันไปประมาณ 3 ช้อน ช่วงแรกเปิดไฟอ่อนไว้ก่อน แล้วก็เอาพริกกระเทียมลงผัด ก็ผัดพริกกระเทียมนี่พอหอม โดยใช้ไฟอ่อนนะพี่น้อง ไม่ต้องถึงกับเหลือง ก็เอาหมูลงมาผัด ก็ให้สุกสัก 80% ทีนี้ก็เอาซอสผัดใส่ลงไป แล้วก็เร่งไฟแรงขึ้นมา น้ำมากน้อยตามต้องการนะ ทีนี้ก็เอามะเขือยาวใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดคลุกๆ เราจะใช้เวลาในการผัดไม่นานแล้วนะ เพราะว่ามันก็นุ่มมาแล้วนะ น้ำขนาดนี้พอใส่ใบโหระพาลงไปเนี่ย มันก็จะเหลือนิดเดียวนะ วิธีการใส่ใบโหระพานะ ให้ยังเขียวสดเช่นเดียวกัน ก็รีบผัดให้เข้าน้ำมัน ใส่ลงไปปุ๊บ แล้วก็รีบผัดคลุกๆเลย พยายามให้โดนความร้อนแบบพร้อมๆกันนะ ตอนนี้ก็หอมมาก เอาละแค่นี้เสร็จเรียบร้อย ก็ปิดไฟ ใส่จานได้ มาแล้ว ดู ทุบเข้าไป เอาละก็ได้ความเขียวสดอย่างนี้นะพี่น้อง ทีนี้ พี่บ่าวจะตักไว้ แล้วก็วางไว้ดูว่ายังคงความเขียวสดไหมเมื่อเวลาผ่านไป สำหรับใบโหระพานะก็แน่นอนว่ามันก็ต้องดำไป สัก 6 ชิ้นแบบนี้ พี่บ่าวก็จะถ่ายรูปไว้นะ แล้ว 1 ชั่วโมงผ่านไปจะมาถ่ายอีกรอบนึง พอเราทำแบบนี้ก็ดีก็คือว่ามะเขือยาวของเราก็จะไม่เละด้วยนะ ทีนี้เรามาดูหน้าตาส่วนนี้ ก็ลองชิมเลย รสชาติพอดีพี่น้อง แล้วส่วนของมะเขือยาวเนี่ยก็นุ่มแต่ไม่เละ ที่สำคัญก็คือว่ายังคงความเขียวอย่างที่พี่น้องเห็น เดี๋ยวมาดูภาพตอนผ่านไป 1 ชั่วโมง นี่คือเวลาผ่านไป 1 ชั่วโมงนะพี่น้อง ดู ก็วิธีนี้ก็เขียวนานแล้วก็มีความน่ากินแบบนี้ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับเคล็ดลับในการผัดมะเขือยาวให้ยังคงเขียวสดน่ากินแบบนี้ แล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง